สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับถนอมศักดิ์ Channel เช่นเคยครับพี่น้อง วันนี้ อี พี ที่สองกับอาหาร ประจำถิ่นของจังหวัดระยองนะครับอีกหนึ่งเมนูครับวันนี้นำเสนอ เอ่อเมนูอะไรเดี๋ยวจะพาไปดูครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปดูกันครับผม นี่ครับเราได้หน่อไม้มาสี่ห้าหน่อนะ
ตะปู
อ่าเราได้หน่อไม้มาสี่ห้าหน่อครับวันนี้จะเรียงหน่อไม้แบบแบบชาวจังหวัดระยองนะครับ ก็คือเขาจะไม่ใส่ย่านางนะ นะครับทีมงานก็กำลังจะปอกต้มนะครับนี่เลย เป็นหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่หวานใช่ไหมหรือว่าหน่อไม้อะไรเนี่ย
ใช่ไผ่หวาน
เออหน่อไม้ไผ่หวานครับพี่น้องเนี่ยนู่อย่างงามเลย นะครับดูนะหน่อใหญ่ๆอย่างงามเลยครับ ดูฮะ ขั้นตอนในการปอกครับนี่เลยครับ พอปอกเสร็จแล้วก็จะไปต้มไว้นะครับต้มไว้แล้วก็ใส่ใส่ใส่หมูไหม
ใส่ปลา
ใส่ปลา อ๋อใส่ปลา เออนะครับ
ลองลองเนียงลองคิดดู
<laughs> อ่ะ นี่กำลังปอกหน่อไม้ครับนี่เลยครับหน่อ อวบๆยาวๆใหญ่ๆนี่เลยครับ หน่อไม้ของเรา อ่า แล้วก็จะมีหั่นหั่น นี่เลยครับหั่นหั่น สูตรระยองครับสูตรระยองนะครับแกงเลียงบอกหน่อไม้เสร็จก็มาหั่นครับ อ่ะหั่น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 บางๆหั่นบางๆเสร็จก็จะไปต้มนะครับนี่แหละ นะครับ ส่วนผสมก็จะมีใบชะพูครับ <coughs> ไม่เก็บใบชะพูกัน หรือใบผักอีเลิศนะนี่นะครับ หรือใบผักอีเลิศ สูตรสูตรระยองนะครับ นี่ฮะ แกงเลียงหน่อไม้ อันนี้ก็ผมจะมาปลูกขุดมาปลูกไว้นะ ขุดมาปลูกไว้ใบเขียว ดีแท้นะเก็บ ช่วงใบอ่อนๆนี่ ครับ เก็บเลยครับ แล้วก็มี ชะอมนี่นะครับนี่เลย นะครับนี่นะครับ เก็บยอดชะอมต่อครับ ยอดชะอม ต้นใน อะโวคาโดครับ ต้นอะโวคาโด ในบ้านเอามาปลูกไว้ งาม งามอยู่นะต้นสูงท่วมหลังคาแล้ว หั่น ใกล้เคียงกับหั่นฝอยเลยนะประมาณนี้ หั่นหั่นใบชะพูนะครับ นี่เลยครับ แผนกแม่ครัวก็เริ่มปอกหอมนะครับ เตรียมตำ นี่เลยครับส่วนผมก็จะมีก่อไฟครับนี่เลยครับเดี๋ยวก่อไฟกัน
แล้วซื้อปลากับปูปะ
เดี๋ยวผมมาก่อไฟครับพี่น้อง หลักสูตรการก่อไฟของผมก็ ไม่ได้ใช้ไม้อ่อยไฟนะครับนี่เลยครับทิชชู่ สักหนึ่งกำมือประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาจุ่มกับน้ำมัน น้ำมันพืชที่ใช้แล้วนะพี่น้องนะจุ่มลงไปเลยครับ จุ่มพอให้มันเปียก ก็เหลือด้านแห้งไว้ด้านนี้นะครับเหลือด้านแห้งไปด้านนี้ นี่เราใส่ถ่านรอบๆขอบไปก่อนเลย ก่อไฟไปโดยที่ไม่ต้องใช้ไม้อ่อยไฟแล้วครับ นี่ครับ ใส่กับขอบไปเลยฮะ วางขอบถ่านไว้ก่อนเด้อเอาขอบถ่านวางให้มันเป็นร่องกลางๆไว้หน่อย นี่ครับ อ่า แล้วก็จุดเลยครับจุดฝั่งจุดฝั่งที่ไม่เปียกนะครับ จุดฝั่งที่ไม่เปียกนี่เลยครับ แล้วก็วางลงเลยครับพี่น้อง นี่เลย อ่านี่หลุดมาลงมานี่ นั่น เราก็ค่อยๆเอาถ่าน ใส่อีกรอบครับ ค่อยๆเอียง เตรียมพริกเตรียมกระเทียมนะครับลงครกเลยฮะนี่เลยครับนะ
อืมกะปิหอมมากอะ
เออโอ้โหแต่ว่ากะปิใสนะกะปิ ล้างดีมากเลยครับสะอาด นี่เลยครับ เอาเลยครับโขกเลยครับ นี่เลยครับก็นำพริกลงไป นะครับ โขกลงไปในครกเลยนะฮะ โขกตำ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  ตำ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  นี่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  นี่ ไฟของเราก็เริ่มลุกโชยแล้วครับพี่น้องนี่ครับไม่ต้องใช้ไม้อ่อยไฟแล้วเด้อนี่ครับ
หน่อไม้เราไม่ต้องต้มอะไรใช่ไหม
ใช้กระดาษทิชชู่ นะ กระดาษทิชชู่ชุบ
หน่อไม้เราไม่ต้องทำอะไร
น้ำมันพืชเก่านะนะครับไม่ต้องไปเอาน้ำมันพืชใหม่นะน้ำมันมันแพง <laughs> นะครับเนี่ยเลยครับลุกท่วมแล้ว นะครับ แม่ครัวของเราก็ได้ ตำพริกตำหอมนี่ให้เข้ากันแล้วครับแล้วก็เอากะปิใส่เล็กน้อย นะครับเพื่อความนัวนะเพื่อความนัวนี่นะครับแกงเลียงหน่อไม้ของเราจะเป็นรสชาติประเภทไหนนะครับเดี๋ยวเรามารอรุ้นตอนชิมนะครับอีกทีหนึ่ง นะฮะ เดี๋ยวก็ถ่านแดงเดี๋ยวก็จะเอาหน่อไม้มาต้มต้มให้มันจืดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปครับผม ถ่านแดงแล้วก็เอาหน่อไม้ขึ้นเลยครับ
โอเค
เดี๋ยวจะรับนักเรียนต่อ
โอเค
ว่าเอส
ได้ แต่แป๊บนึงกำลังลง
นะ ต้มให้มันจืดครับพี่น้อง เอาละพริกกับหอมก็กำลังทำความรู้จักกันในครกนะครับพี่น้อง สักครู่แล้วก็ตามไปด้วยกะปิมาดูวัตถุดิบกันนะครับนี่เลยครับหน่อไม้ต้มที่เราต้มแล้วเนาะนะต้มให้มันจืดแล้วนะครับ เครื่องแกงนี่เลยครับ หัวหอมหัวหอมแล้วก็พริกแห้ง แล้วก็กะปินะครับ แล้วก็มีใบชะพูหรือใบผักอีเลิศเด้อนะครับแล้วก็มีใบชะอมนะครับ ผมจะใส่ปลาเข้าไปด้วยครับ ตัวนี้จะเป็นปลาขูดนะฮะ เป็นปลาอะไรนั้นไม่รู้น่าจะเป็นปลาทะเลนะ อ่านะครับปลาขูดด้วยเนี่ยนะครับเครื่องปรุงก็มีเท่านี้นะครับ
แล้วก็ก็
นี่เลยครับ ถ่านแดงก็ยกหม้อตั้งเลยเตาเลยครับผมนี่เลยนะ ขั้นตอนนะครับ อ่า
นักกีฬาเนี่ย
รอน้ำเดือด
เนี่ย
แล้วก็จะใส่พริกเข้าไป เอาแล้วพริกแกงลงหม้อเข้าไปเลยครับพี่น้องนี่เลย นี่เลยครับ พริกแกงลงหม้อคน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 อ่า นะครับแม่เอาไปเอาตักน้ำล้างครกหน่อยน้ำล้างครกหน่อย
เราเรียนอย่างนี้เลย
นี่ครับความอร่อยความอร่อยความนัวอยู่ตูดครกนี่เองนะฮะ <laughs> นี่เลยครับโอ้โห นะครับ เอาละมาดูขั้นตอนในการแกงนะครับทีนี้ อ่ะพอหม้อเดือดแล้วครับก็นำหน่อไม้ของเราใส่เข้าไปเลย นี่ นะก็มีผู้ช่วยด้วยครับตัวเล็กผู้ช่วย ชื่อว่าดีดานะครับ อ่าใส่เข้าไปแล้วครับ หน่อไม้ ไปเก็บมาได้สี่ฮะ สี่ห้าหกหน่อเหมือนกันนะได้เยอะอยู่มันเป็นหน่อไม้ไผ่หน่อไม้หวานครับ ไผ่หวาน อ่าเป็นเป็นชื่อไผ่หวาน อ่า โอ้โหหม้อเดือดแล้วก็ปรุงปรุงปรุงเครื่องเลยครับพี่น้องเกลือสองช้อนนะครับ เป็นช้อนตวงนะช้อนตวงสำหรับ นะฮะ ตามมาด้วยอะไรเนี่ย
น้ำตาล
น้ำตาล
ช้อนครึ่ง
ช้อนครึ่งน้ำตาลช้อนครึ่งครับช้อนเล็กนะ ไม่จะไม่ถึงก็ขนาดช้อนโต๊ะก็ถ้ารวมแล้วน่าจะประมาณสักช้อนโต๊ะหนึ่งนะครับ อ่าแล้วตามด้วยผงชูรสนะครับมาผงชูรสนะ
ผงนัวผงนัว
กินกันทั่วบ้านทั่วเมืองครับ นะครับอยู่คู่เรามายาวนาน เป็นร้อยปีแล้วนะครับชูรส แล้วก็เติมด้วยรสดีลงไปหน่อย นี่ ให้ไปทำความรู้จักกันอยู่ในหม้อแล้วพี่น้องนี่เลยครับ แกงเลียงหน่อไม้นะครับสูตรระยองนะสูตรระยอง
ต่อไปปลา
ตามด้วยปลาขูดครับ อันนี้เราทำแบบไหนกลมๆอ๋อเนี่ยฮะ
ใช่ ลนลงทำเป็นจน ให้มันแตกมา
อ่าอ่าอ่า อ่า
อืมอืมโอ้ยสวย
นี่ครับหยอดค่อยหยอดลงมาทำแบบลูกชิ้นแหละครับ นี่นี่ นะ ทำแบบลูกชิ้นเลยโอ้โห ครับครับ ตามด้วยใบชะพูครับ นี่เลยครับ สูตรเด็ดของจังหวัดระยองนะฮะ เรียงหน่อไม้ต้องใส่ใบชะพูตามเข้าไปด้วยครับพี่น้องนี่เลย หรือผักอีเลิศนะครับเด้อนี่ครับ นี่ คลิปนี้ก็ เอาเรื่องการทำอาหาร ถิ่นของจังหวัดระยองมาให้ชมครับแกงเรียงหน่อไม้แบบคนระยองนะครับ นี่เลยครับ แล้วก็จะมีตามปิดท้ายด้วยชะอมนะฮะนี่เลยครับ คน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  แม่กลิ่นเริ่มหอมเตะจมูกมาแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหโอ้โห สุดยอดแล้วครับ
อันนี้ไม่ได้ชิมป่ะ
อ่ะยกได้เลยครับ เดี๋ยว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 อ่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมเลยคือนี่คือได้แล้วใช่ไหม
ใช่
อ่านี่คือได้แล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ้วยนะขอถ้วยหน่อย มาทีนี้
เอาช้อน
ขั้นตอนนี้นะครับ ผมจะไม่ใส่ชะอมครับ สูตรระยองแท้ๆนะครับนี่มา โอ้โหคุณผู้ชม เดี๋ยวจะชิมลองชิมให้ดูครับลองลองชิมกันนะครับคุณผู้ชมเรียบร้อยครับตักใส่ถ้วยมาเรียบร้อยแล้วนะนี่เลยครับ เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูว่าสูตรแกงเรียงหน่อไม้ของสูตรระยองจะเป็นรสชาติแบบไหนนะครับ จะเหมือนสูตรอีสานบ้านผมหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองชิมดู
เอาเอารถมาอีกแก
อืม
อร่อย
กลมกล่อมกลมกล่อม กลมกล่อมอร่อยใช้ได้อีกแบบหนึ่งนะ ถ้าเป็นสูตรอีสานแล้วจะใส่ย่านงย่านางอะไรพวกนี้ ใช้ได้เหมือนกันครับสูตรนี้ครับ
ก๋วยเตี๋ย
นะฮะ
ว
อืมอืม อ่ะเหลือแล้วคุณผู้ชมเลยนะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ
อุตส่าห์ซื้อกล้องตัวใหม่มาเลยเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าว <laughs> ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ